สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้ พามาชมที่ดินสวย พร้อมบ้านสวยน่าอยู่หนึ่งหลังนะคะ ที่ดินอยู่ในรั้วที่ล้อมไว้ทั้งหมดนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่กับ 53 ตารางวาค่ะ ตอนนี้ราคาพิเศษมากนะคะ บ้านหลังนี้เคยประกาศขายไว้ที่ 5 ล้าน ตอนนี้ต้องการขายด่วนลดประชดโควิดเลยนะคะ เหลือเพียง 3.8 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้คือรวมโอนรวมค่าธรรมเนียมทุกอย่างแล้ว ถือว่าคุ้มนะคะ แปลงนี้ที่สวยมาก ถมขึ้นมาสูงจากถนน1 เมตรเลยนะคะ แปลงนี้ทำเลที่ตั้งอยู่ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากถนนใหญ่สายกำแพงสายใหม่นะคะ เส้น 1317 เข้ามา 4 กิโลค่ะ เจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาตินะคะ ทำเลก็เลยอยู่ในมุมที่สงบร่มรื่น ห่างออกมาจากชุมชนนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เปี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านเดี๋ยวจะพาชมรอบๆพื้นที่ก่อนนะคะ บ้านจะอยู่ตรงกลางค่ะ มาตรงโซนกลางบ้านนะคะ จะล้อมรั้วไว้ด้านหลังเมื่อก่อนเคยเลี้ยงเป็นม้าเป็นนกกระจอกเทศไว้นะคะ เลยมีรั้วกั้น แต่ตรงข้างหลังรั้วนี้ก็ยังเป็นที่ดินของเราอยู่ ที่มีต้นฉ่ำฉาใหญ่เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาค่ะเจ้าของดูแลดีนะคะ ทั้งตัวบ้านแล้วก็ทำเลที่พื้นที่นะคะ ไม่ปล่อยให้รกค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ในที่ดินที่ให้ร่มเงา 3-4 ต้นนะคะ พื้นที่ยังสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้อีกเยอะค่ะ หรือจะมาแบ่งขายก็สวยนะคะ ก็ยังได้กำไรอยู่รั้วฝั่งขวามือนี่คือขอบเขตด้านขวานะคะ ส่วนตรงกลางนี่ยังอยู่ในที่ดินของเราอยู่ค่ะ หลังรั้วนี้ไปก็ยังเป็นที่ดินเราจนไปถึงตรงมุมต้นกล้วยนู้นเลยนะคะ แปลงนี้ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ออกมาประมาณ 20 กิโลค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากอยู่ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศ บ้านอยู่อาศัยที่แบบต้องการความสงบร่มรื่นนะคะ มาชมภายในตัวบ้านค่ะ บ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ครบชุดนะคะ มีแอร์ให้ 1 ตัว เครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่นมีติดตั้งไว้แล้ว ตัวบ้านพร้อมอยู่ค่ะ มุมนี้เดินเข้ามาซ้ายมือจะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำรวมที่ใช้ร่วมกันกับห้องนอน ตัวบ้านจะตกแต่งโทนสีน้ำตาลค่ะ ดูหรูหรานะคะ ขวามือจะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ค่ะ มีห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมครัวค่ะ มุมห้องรับประทานอาหาร ครัวก็จะมีซิงค์ มีอ่างล้างจาน มีหูดูดควันเรียบร้อย มีไมโครเวฟนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย คลิปบ้านหลังนี้แนะนำนะคะ ราคาที่ถูกขนาดนี้ลดลงมาถึงครึ่งหนึ่ง ถือว่าคุ้มค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ